สวัสดีครับวันนี้มายกเหล็กครับ เอาแมคโครมายกเลย เป็นเหล็กที่เราขนมาเองครับเราน้อยอยู่ข้างล่าง ส่วนตาอยู่ข้างบนครับช่วยกัน นี่ถ้าเอารถเฮียบมายกยากครับเพราะว่า โอ้ย เหล็กมัน อ่าทับกันนะครับ โอ้ นี่ถ้าไม่ได้แมคโครมานี่ มีค่ำแน่ครับวันนี้ ได้แมคโครยกเร็วมากเลยครับ ได้โอ้ดีดีกว่า อ่าช่วยช่วยเบาแรงกว่าเฮียบเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าต้นไหนที่มันทับคันอ่าทับกันมันสามารถเอามุ้งกีเขี่ยได้ เอาเราใส่เรียบร้อยแล้ว โบกแล้วโบกแล้ว อะไรตา
อะ
เป็นไร
ไม่เป็นไร
มวนทองบ่
บ้านมวนตรง
โอ้
ไม่ใช่ตุ๊กเดโต
มวนทองอะไรเร็วแท้
ไม่ใช่ดูด้วยลืมรออย่าลืม
<laughs> โอ้ตามวนทองแล้ว ระบุปัวให้บ่
บ้าน
<laughs>
ยำที่ก้าวรักเมียนายเมียนา
เออ ตาแกบอกมวนทองแล้ว ระมูลปัวแล้วอาจารย์ โอ้ยระมูลปัวเร็วแท้นี่กี่โมงแล้วนี่ เอ๊ะ นี่ตรระมูลปัวเรือนเลยเอ๊ะ จับตะใบโมงกะละนี่เองระมูลปัวสะบัด ตาดิ ยอมเลย แกบอกว่า แกบอกว่าได้เวลาแล้วได้เวลา อ่า อะไรนะ ได้เวลาหาเพื่อนแล้ว เพื่อนนี้คือเพื่อน เพื่อนสี่สิบ เอาเราไงเราไง ตรงไหนตรงไหนตรงไหน จัดแจงจัดแจงด่วน มัดสุดท้ายแล้วครับ มัดสุดท้าย เอบเอบเอบโอ้ โอ้ เอาเอา อ่าเห็นแล้ว นี่ มีเบรกมีเบรก เอาไม่ได้ ต้องเอามาต่อ ทั้งหมดวันนี้เอาไปเก้ามัดครับ จำตัวแก้นอกมาเนี่ย
ไปตาตา
แก้มุการเลย
อ๋อตาตา
<laughs> โอเคมาสุดท้าย อ้าวยกเลยลูกพี่ เอาเอาตอนไหนจะยกเลยลูกพี่เร็วๆดิ หิวแล้วเร็วๆเร็วๆ เออ เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เราล็อกอารัสตีให้เรียบร้อย นี่ โอ้โห หนักนะนี่ ตาก่อนไหวไหมตา
ไหว
ไหวไหม
ไหวครับ
ฮะ
ไหว
ไม่ใช่ระมูดปัวแล้วไหวไหม
ไหวครับ
<laughs>
อี
เอ้ระมูดปัว
ไปดี
ระมูดปัวเลื่อนเลย
เจ๊เฮ้ย เจริญดี
ฮะ
มาไปปีเป็ดมากหรอ
อ๋อมาเป๊ะปีเป๊ะบ่
อ่า
โอ้นี่ตา
นะ
โยสเอมาจองกรอยพอมั้ง ฮะ
จองลูกอนุมุย
เฮ้จองทอง ผ้าแดง ไม่ต้องผ้าแดงก็ได้เอาผ้าขาวมา มัด
รัวตราบาดปากขาวอะไร
นี่ทองนี่นะ จองไปเลยรถตัวแบบฟลิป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 
อ๋อ
เอ้ยไอเวสบัต
คือต้องจีนตราวอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้ต้องจีนตะบาน
ยื่นประมาณสองเมตร
บานเนี่ยครับบานบาน
เห็นมองเห็นไฟท้ายไหมนี่ โอ้เห็นอยู่ อู้แต่ฝั่งนี้ไม่เห็นว่ะ ฝั่งนี้เห็นนิดเดียว ฝั่งนี้เห็น
เด้งก็เชื่อ
เห็นชัดอยู่
เด้งก็เชื่อตู้อย่าไป
อืม
ก็เชื่อกรอยตู้อย่าไป
บ้าน
อันนั้นปังโซ่เด้แน่ดูจะปวด ถ้าเด้งไม่ ไม่เด้งคง
ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไอ้ ไอ้ที่มันมันโดนไอ้ไอ้เหล็กนั่นเหล็กเก้า
ไอ้ที่นกไป
อืมเหล็กเก้ามันอ่อนไง อันนี้มันไม่อ่อนเห็นไหมนี่
นี่เลย
อันนี้มันหนักเหล็กบ้องอ้อย
นี่หก
ถ้าเหล็กเก้าอ่ะถึงเลย
เอ็งพลิก ด่าเลยกรมเฮ
หืม
เลยสิบหกกรม เออเออกรมกรม
ดีก็เหล็กสิบหกกรอบนี่
บ้าน
อันนี้ไม่หลุดนะตา ไม่หลุดเนาะ
นี่มาจองได้ไหมเฮ้ย
โอเค เออเนาอยู่ ไม่หลุดหรอก
ประมาณเอาไปบุญไม่ตีตะบูงโอตีเล็ก
หืม
เราประมาณเอาไปบุญมัน
บ่ เลี้ยงได้แล้วเหรอ
เลี้ยงดี
ฮะ
เลี้ยงดีหมดตึกเลี้ยงอะไรจีเดียว
โอ้มเลี้ยงอ้อยจีขมุดได้นะ
โว้ บาโจเลย โว้ ลองแค่ ลองลองมันไม่ ซึ่งได้ตัวไอ้คุณเซอร์เลย
ฮะ
ไม่ได้ซึ่งได้ตัวไอ้คุณเซอร์
มาเน่มาเน่มาเน่ นี่มาเน่มาเน่ฉัน นี่ล้างจระบีก่อน เออไม่งั้นไม่ให้ขี่ข้างหน้าให้ขี่ข้างหลัง
งาบกระบาบคุณเซอร์แล้วระบอง
<laughs> เออ โอ้
อ๋อ
นี่ โอ้
ของกันแก้ตัวพอ
ฮะ
กันแก้ตัวพอ
ถึงนู่นก็เย็นพอดี ไม่ต้องลงหรอก เอาไว้ลงเช้า อู้หนักหลังนี่นี่ ดูรู้เลยว่าหนักหลัง รอนานเลยเพิ่ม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 เลยวิ่งไป ตาแวะไปบ้านก่อนปะ จากแล้วเผื่อแวะไปนอนบ้านนอนอะไรก่อน
ไม่นอน
<laughs> เผื่ออยากแวะไปหายายหาอะไรเนาะ
เอ๊
ยายยังอยู่ไหม
อยู่
อยู่ปะ
เลี้ยงวัวเจียมกู
เลี้ยงวัวอ๋อ
เลี้ยงไปรับหลาน
เจมกู อืม
แม่มันเลิกงานทุ่มนึง
เออเดี๋ยวไปตักน้ำให้
ปั๊มน้ำมัน
ฮะ ยกเร็วดีเนาะ ยกสูตรนี้เร็วดีเนาะ
ครับ เพลงเมื่อกี้ยังไม่นั่นหรอก
ฮะ
โยกอยู่นั่นเลย
<laughs> มืดอะถ้าเคนอะ
แต่มันก็ดีอย่างหนึงถ้าคือมัน มันไม่ต้อง <laughs> ไปรถสองคัน
อืม คันเดียวเนาะ แต่มันใส่ได้ไม่เยอะขนาดนี้เดี๋ยว เนาะ
มันเรียงไม่ได้สวย
อืม ใส่ได้แค่หกอีก
เบ็ดตกเตียพ้องเบ็ด
อยู่โต้หรือแล้วเลย
ไอ้ตรอยได้ไหมเนี่ย
บาท <coughs> ตุมันดิใครบาท โน เมียราโนพอ
ไม่
เอาเบ็ดไปด้วยครับ
ใส่แต่เบาๆ
เบ็ดใหม่ด้วยนะเนี่ยแกะกล่องเนี่ย
เท่าไรพันห้าสองพัน
สองพัน
เอ้านะ
ตาเป็นนึกว่าเบานะฮะ
เออ
โดนเหล็กไหมอะ
ไม่ไปไหน
ไว้ในยาง
ฮะ
ไว้ในนี้
เออไปในนั้นก็ได้ เออ ยากไอตอนออกนี่เลยอีกแล้วนี่
เอาลงเรือเทรดอ่ะ
ทาง แคบมากเลย
ปกติมีสายเพลิงนี่ก็น้อง
อืม
รวมโคเกลียดอันนั้น
อืม
ไว้คง
ไปเดี๋ยวเราดูสายไฟก่อน เดินทางปลอดภัยครับ จะออกได้หรือเปล่าไม่รู้หรอกทางแคบมากเลย โอ้ย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับผม นี่ทางแคบมากเลย เอ๊ะจะไปได้ป่ะเนาะนี่ ไอตอนเข้าเข้าได้อยู่แต่ตอนออกก็ค่อนข้างจะยากหน่อย